ครับร้านอาณาจักรกางเกงสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำรีวิวอีกตัวนะครับให้ให้พ่อค้าแม่ค้าลูกค้าทั้งใหม่และเก่านะครับได้ดูงานนะครับ วันนี้จะให้ดูในภาพรวมๆก่อนนะครับ ว่า สินค้าของทางโกดังร้านอาณาจักรกางเกงของเราเนี่ยมีมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมแจ้งข้อมูลการติดต่อก่อนนะครับร้านอาณาจักรกางเกงของเราตั้งอยู่ที่ลาดกระบังนะครับเขตลาดกระบัง มีที่เดียวนะครับเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับมีที่เดียวสาขาเดียวนะครับแต่ทางร้านของเรา สามารถส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ และก็รวมทั้งเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย นครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ กัมพูชา ไปที่ปอยเปตพนมเปญเสียมเรียบเนี่ยไปได้นะครับตอนนี้ขนส่งขนส่งไปแล้วนะครับ อ่า ถ้าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรก่อนเลยนะครับเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ สามสองสองสามนะครับศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ สามสองสองสามนะครับ อ่าแล้วก็อีกเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์นะครับ อ่าวันนี้ก็จะส่งอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวานก็ส่งไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็แพ็ค ของส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัดที่ออเดอร์เข้ามานะครับตอนนี้มันจะเข้าช่วงปีใหม่นะครับต่างจังหวัดจะขายดีหน่อยนะครับ ยังไงก็จะพยายามคัดสินค้าแล้วก็ส่งให้ทันกับลูกค้าที่ออเดอร์มานะครับเพราะว่าช่วงช่วงเทศกาลปีใหม่นี้จะขายดีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ด้วยกระโปรงยีนนะครับ กระโปรงยีนตัวนี้เป็นกระโปรงยีนเอ่อ งานเกาหลีนะครับ งานญี่ปุ่นเกาหลีนะครับแต่งขาดนะครับแต่งขาดเซอร์ๆนะครับ ตัวนี้เรื่องเอวเนี่ยจะไม่เกินสามสิบสองนะครับ กระโปรงยีนนะครับ ประมาณนี้ ราคาส่งอยู่ที่ตัวละห้าสิบบาทนะครับกระโปรง แล้วก็จะมีงานตัวนี้นะครับขาพับขาลุยที่อยู่ในรีวิวนะครับขาพับขาลุยที่อยู่ในรีวิวที่ลูกค้าได้ดูนะครับ เรทราคาส่งตัวละสิบเก้าบาทนะครับเรทร้อยตัวนะครับ ลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะครับที่ สนใจอยากมาดูที่หน้าร้านก็ ติดต่อมาได้นะครับแอดไลน์แล้วก็ ขอ location มานะครับสอบถามเส้นทางกันได้นะครับ ขาลุยถ้าใส่หุ่นแล้วจะประมาณตัวนี้นะครับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นกางเกงยีนขาลุยนะครับ ส่วนตัวสีดำนี่จะเป็นกางเกงยีนขาพับนะครับ อ่าตัวข้างกันนี่เป็นสามส่วนผู้หญิงราคาส่งตัวละสามสิบห้าบาทนะครับ อ่า ส่วนกางเกงแม่บ้านที่เป็นแบบผ้าจะเป็นกองนี้นะครับเป็นสามส่วนนะครับ ตัวละสามสิบห้าบาทเหมือนกันนะครับถ้าลูกค้ามาซื้อนะครับสามารถเอารวมกันได้กับเรทราคาตัวละสามสิบห้าให้เป็นหนึ่งร้อยตัวราคาเดียวกันเนี่ยรวมกันได้นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นสแล็กขายาวผู้หญิงนะครับมีนะครับ ราคาส่งตัวละหกสิบบาทนะครับตัวนี้ทางร้านเน้นคัดเลือกตัวสีเข้มให้กับลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ดูในสต็อกนะครับใส่ทำงานใส่เที่ยวได้นะครับสแล็ก สแล็กผู้หญิงจะเน้นเป็นสีเข้มสีพื้นนะครับ อ่าแล้วก็ขาสั้นผู้ชายมีเวสปอยต์มีสแล็กขาสั้นแล้วก็สแล็กสามส่วนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กางเกงสามส่วนสี่ส่วนผู้ชายนะครับ เป็นยีนนะครับราคาส่งตัวละห้าสิบบาทนะครับ คัดตัวสวยๆให้เอาไปขายทำกำไรกันนะครับ แล้วก็จะมียีนปนแบรนด์งานตัวนี้นะครับ ทางร้านคัดเลือกให้อีกรอบหนึ่งนะครับจะตกที่ตัวละสามสิบห้าบาทนะครับ เรทส่งหนึ่งร้อยตัวนะครับ และก็จะมี ทรงบอยนะครับ ทรงบอยจะประมาณตัวนี้นะครับตัวสองตัวกลางนะครับ ทรงบอยนะครับที่กำลังฮิตอยู่ส่วนใหญ่จะขาดขาดหน้าขาส่วนตัวแรกนี้จะเป็นงานแต่ง แต่งขาดหน้าขานะครับงานพวกนี้ทางร้านส่งอยู่ที่ตัวละแปดสิบบาทนะครับเอารวมกันได้นะครับไม่ครบหนึ่งร้อยตัวนะครับ ลูกค้าสามารถแจ้งมาได้นะครับเอารวมกันได้ให้ครบหนึ่งร้อยตัวนี้จะได้ตามเรทราคาที่ทางร้าน ส่งนะครับ แล้วก็จะมีงานงานแบรนด์นะครับ งานแก้ทรงแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหรือกางเกงนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นยีนขาสั้นนะครับยีนขาสั้นงานเดิมของเกาหลีนะครับ ถ้าใส่หุ่นแล้วจะดูสวยมากนะครับ ตัวนี้ทางร้านส่งอยู่ที่ตัวละสามสิบห้าบาทนะครับนี่ก็จะเป็นสต็อก สต็อก ยีนขาสั้นงานเดิมๆนะครับของเกาหลีตัวละสามสิบห้าบาท ราคาเหล่านี้เป็นราคาที่ทางร้านคัดเลือกให้ลูกค้านะครับ ส่วนถ้าลูกค้าจะมาคัดเลือกเองก็ราคาแต่ละงานเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยลูกค้าสามารถเลือกความสวยงามเลือกเอวเลือกไซส์ได้เลยนะครับ ตัวไหนชอบเอาไปขายตัวไหนไม่ชอบก็คือไม่เอานะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้ามาสามารถเลือกได้ ก็จะมียีนสีตัวนี้ราคาสิบเก้าบาทเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ทำโปรอยู่ที่ตัวละสิบเก้าบาทนะครับ ยีนสีแต่งเป็นขาพับ นะครับตัวนี้ลูกค้ามาคัดเลือกได้ นะครับ แล้วก็จะเป็นยีนสีขาลุยนะครับทำขาดงานตัวเดียวกันนะครับ ส่งที่ตัวละสิบเก้าบาทนะครับ อ่าข้างในมีอีกเยอะนะครับตัวนี้ขาสั้นนะครับ พระเอกของโกดังเลยนะครับ ราคาส่งตัวละสิบห้าบาทขาสั้นผู้หญิงนะครับ ที่อยู่ในรีวิวตัวละสิบห้าบาทเป็นงานสิบสี่นิ้วกับสิบแปดนิ้วนะครับสิบสี่นิ้วกับสิบแปดนิ้วที่ผม แจ้งเอาไว้ในรีวิวนะครับรีวิวตัวก่อนนะ เนี่ยครับสิบสี่นิ้วสิบแปดนิ้วสามารถรวมกันได้ให้ครบหนึ่งร้อยตัวนะครับ อ่าลูกค้ามาคัดเลือกเองที่โกดังตกที่ตัวละยี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมีงานตัวนี้นะครับ ราคาตัวละ สิบบาทนะครับ เป็นกางเกงยีนขาสั้นนะครับกางเกงยีนขาสั้นงานเดิมนะครับ ราคานี้เป็นราคาที่ทางร้านคัดเลือกให้นะครับ อ่านี่แหละ ตรงตรงเชลฟ์นี้นะครับเชลฟ์นี้มีเยอะเลย นะครับ อ่ายังไงสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ กับร้านอาณาจักรกางเกงนะครับร้านขายส่งกางเกงมือสองร้านอาณาจักรกางเกงนะครับถ้าแฟนเพจก็จะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับพิมพ์ คำว่าร้านขายส่งกางเกงมือสองเลขสองนะครับ ร้านขายส่งกางเกงมือสองต่อด้วยคำว่าร้านอาณาจักรกางเกงนะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สาม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สอง สามนะครับ อ่าเบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ อ่าโทรมาขอ add ไลน์ขอ location นะครับ สอบถามเส้นทางได้นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปส่งสินค้าก่อนนะครับไปส่งของ วันนี้ปิดรอบประมาณ บ่ายโมงครึ่งผมออกนะครับ สำหรับออเดอร์ของวันต่อไปนะครับ ออเดอร์ของวันต่อไปก็จะเป็นส่งอีกทีวันจันทร์รับวันอังคารนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์ขนส่งเขาไม่ทำงานนะครับ